สวัสสวัสดีครับ เอ่อ สวัสสวัสดีครับ ผมชื่อ ตึงโป๊ะเอ้ย
เออเล่นตลกนะเนี่ยเล่นตลก
ถังเปา ไม่ใช่สิ ผมชื่อเป๋าตังค์ครับ ผมอายุ สิบสาม ปีครับ ตอนนี้ผมอยู่กลุ่มทีนครับ ผมก็เกิดมาในครอบครัวที่คริสเตียนครับ ก็เมื่อก่อนผมก็ไม่ไม่เคยเปิดพระคัมภีร์เลยครับ แล้วก็ไม่คิดจะเปิดนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมไม่เคยอธิษฐานเลยครับ ส่วนส่วนตัวผมก็ไม่อธิษฐานนะ แต่ว่าตอนนี้ผมอธิษฐานแล้วครับ ผมก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมายครับ ผมก็ตื่นมาแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กลับไปนอนใหม่ครับ ผมก็ไม่ชอบยุ่งกับใครครับ เพราะว่าผมก็ ไม่อยากมีปัญหาครับ วันนี้ก็ผมก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เปลี่ยนแปลงผมไปครับ ในช่วงค่ายของ ไอ จี Retreat ครับ ผมก็ตอนนั้นคำเทศนาของอาจารย์ตุ๊กครับ เรื่องทีมเวิร์คครับ มันแตะใจผมมากเลยครับ ก็โดยเฉพาะตัว O ครับ หรือว่า obedience ที่แปลว่าการเชื่อฟังครับ ก็สิ่งที่ผมได้คือ ให้เราได้เปิดใจ เชื่อฟังและ การเปิดใจยอมให้พระเยซูมาเปลี่ยนเราครับ หรือว่าพระเจ้ามาเปลี่ยนเราเราครับ ก็ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะผมอ่ะก็ใช้ชีวิตตามความคิดของผมครับ ก็คือ ผมอยากทำอะไรผมทำสิ่งนั้นเลยครับ ก็ ผมก็ ผมก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับ แล้วก็ คำสอนของอาจารย์ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองครับ แล้วก็ในช่วงการนมัสการอ่ะผมก็ร้องไห้ออกมา เพราะว่าผมรู้สึก เสียใจว่าที่ผ่านมาทำไมผมเป็นอย่างนี้ ที่ผ่านมาทำไม ผมมาโบสถ์ทุกทุกอาทิตย์ แต่ว่าทำไมผม ไม่คิดจะเปลี่ยนตัว ตนของตัวเองแล้วก็โตขึ้นครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็มี ความซึ้งครับที่ เนี่ยพระเจ้าอ่ะอยู่ใกล้ๆผมครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ หลังจากค่าย ไอ จี Retreat ครับ ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ก็ผมก็ไม่อยากขาดโบสถ์อีกเลยครับ แล้วผมก็ เริ่ม เปิดแอปพระคัมภีร์มาอ่านทุกวันครับ ก็ยังอ่านทุกวันอยู่ครับ แล้วก็ แล้วก็ผมก็เฝ้าเดี่ยวสม่ำเสมอครับ โดยที่ผมไม่ต้องมีใครมาบอกครับ ผมก็เข้าแคร์มากขึ้น และนอกจากเชื่อฟังพระเจ้า ผมก็ยังเชื่อฟังพ่อแม่มากขึ้นครับ อีกอย่างที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงคือเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นครับ ก็คือถ้ามีคนมาล้ำเส้นผมทีหนึ่งผมก็ผมก็จะเอาคืนนะครับ แต่ว่าเออผมก็หลังจากนี้นั้นผมก็เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าพระเจ้าเปลี่ยนผมครับ ก็ ผมก็พยายาม ให้ สังคมของโรงเรียนนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ ให้เพื่อนห่างจากสิ่งที่ไม่ดีครับบางบางคนก็ถามผมว่าทำไมผมทำตัวอย่างนี้ ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่ไม่กล้าจะพูดอะไรไปครับ แต่ว่าตอนหลังผมก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าเปลี่ยนผมครับ เป้าเป้าหมายในตอนนี้ของผมก็คือการเชื่อฟังพระเจ้าให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็รักคนให้มากขึ้นครับ แล้วก็ประกาศเรื่องของพระเจ้าครับ เพื่อ ให้คนอื่นอ่ะที่เขาไม่มีจุดหมายในชีวิตอ่ะที่เขาอยู่ไปวันๆนะครับ ได้มาประสบการณ์แบบผมบ้างครับ เพราะว่า ผมก็ รู้สึกดีที่พระเจ้าเปลี่ยนผมครับ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าครับ ตอนนี้ก็ ความกังวลของผมก็หายไปเลยครับ ในชีวิตความคำ ความกังวลผมก็หายไปหมดเลยครับ แล้วก็ความกลัวก็หายไปครับ เพราะว่าผม แบบคิดว่าเนี่ย พระเจ้าอ่ะ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไว้ให้ผมแล้วครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ยังพยายาม ชวนเพื่อนมาโบสถ์ครับ แล้วก็คุยเรื่องพระเจ้าให้กับพวกเพื่อนผมครับ ผมเคยอธิษฐานเผื่อเพื่อนสี่คนครับ แล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะอยากมาโบสถ์นะ แต่เขาอ่ะไม่มีเวลา ผมก็ขอให้เขา ให้พระเจ้าจัดเตรียมเวลาให้เขาครับ ก็ผมอยากหนุนใจให้ทุกคน ลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูครับ เราไม่ต้องกลัวเลย เพราะพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้เรา และผมอยากหนุนใจให้ทุกคนขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ก็มีข้อพระคัมภีร์ที่ผมอะอยากจะฝากไว้ให้กับทุกคนครับ ก็คือข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกข้อที่ยี่สิบหกครับ ที่บอกไว้ว่าจงดูนกทั้งหลายบนฟ้า พวกมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็ ก็ทรงเลี้ยงพวกมันไว้ ท่านไม่ประเสริฐกว่าพวกมันหรือ ครับ ขอบคุณครับ
อ้าวเราขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเป๋าตังมากๆเลยนะคะ น้องที่เปิดใจเนาะเอเมนเป๋าตังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ่าร่วมกันอธิษฐานเผื่อเพื่อนๆพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันได้ไหมคะมีใครที่นี่แบบว่าเฮ้ยวันนี้พระเจ้ามาพูดด้วยเหมือนกัน อยากเปิดใจแบบน้องเป๋าตังนะคะ อยากเปิดใจเริ่มเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเต็มใจและยินดี และเห็นพระเจ้าอวยพรชีวิตเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะอ่าใครมาล้ำเส้นเราเมื่อก่อนเราจะซัดเลย เราจัดเลยนะคะแต่นี้เรามีผลพระวิญญาณพี่น้องอธิษฐานเผื่อกันและกันได้ไหมคะเป๋าตังค์อธิษฐานเผื่อเพื่อนๆได้ไหม
ได้ครับ
อ่าให้มีชีวิตได้พบพระเจ้าแล้วก็ตัดสินใจเชื่อฟังแบบเราเอเมนไหมคะเอเมนเชื่อฟังพระเยซูพี่น้องอธิษฐานเผื่อกันและกันค่ะ เอเมน
ครับ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พระองค์ได้ทรงประทาน วันนี้ไว้กับลูกที่ได้มาแชร์เรื่องคำพยานแล้วก็ขอให้พระองค์นั้นทรงดูแล คนทุกคนที่เขายังสับสนและเขายังไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรขอให้พระองค์นั้นทรงไกด์พวกเขาแล้วก็ขอให้พระองค์นั้นทรงจัดเตรียมทางไว้ให้กับพวกเขาเพื่อที่เขานั้นจะไม่ได้ต้อง นั่งรออยู่ไปวันๆแล้วก็ขอให้พระองค์นั้นทรงเปลี่ยนแปลงเขาให้เขานั้นได้โตไปกับพระองค์ทุกๆก้าวที่เขาทำขอให้มันเป็น ตามน้ำพระทัยของพระองค์ลูกกราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน